วิเคราะห์ฟุตบอล ห้า ตัวเน้นชัวร์ครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ เสียงผมยังคงไม่ดีเหมือนเดิมนะครับผมยังไม่สบายอยู่นะฮะกราบขออภัยครั้งหนึ่งแล้วกัน ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คกันบ้างเมื่อวานกันสักนิดหนึ่งนะผลงานเป็นยังไงกันบ้าง คู่แรกครับแมนยูเฉือนเอาชนะเบอร์ลี่สามต่อสองนะครับ ตัวนี้ครับอยู่รองเบอร์ลี่เนี่ยได้ครึ่งหนึ่งนะครับผมส่วนสกอร์ต่ำเนี่ยโดนนะฮะตัวที่สองครับสเปอร์ครับแพ้พลิกล็อกให้กับบอร์นมัธคาบ้านนะศูนย์ต่อหนึ่งครับตัวนี้โดนกันทั้งประเทศแน่นอนฮะตัวที่สามครับผมให้อยู่รองลีดส์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นราคาปปนะครับตัวนี้บวกครึ่งหนึ่งนะฮะจบ ศูนย์ศูนย์ ครับ ตัวที่สี่ครับผมกิโรนาแพ้เซบีย่าคาบ้านศูนย์ต่อสองนะครับอยู่เซบีย่ากินเต็มครับสกอร์สูงโดนนะฮะและตัวสุดท้ายครับมาดริดต่อสองลูกครับชนะแค่ สองหนึ่ง ครับผมนะโดนเหมือนกันนะฮะเมื่อวานก็ถือว่าทรงๆสุดๆนะฮะผมเชื่อว่าผลงานเมื่อวานหลายๆคนก็คงจะบวกกันยากอยู่เหมือนกันถ้าดูจากผลการแข่งขันแล้วเดี๋ยวมาว่ากันวันนี้แล้วกันนะครับไม่เป็นไรนะคนเราเริ่มต้นได้ใหม่เสมอครับซึ่งห้าคู่ในวันนี้นะครับผมจะเป็นสี่คู่จาก Premier League และอีกหนึ่งคู่จากบุนเดสลีกานะครับผมโดยสามคู่ที่จะใช้จัดกิจกรรมทายผลสกอร์ในค่ำคืนนี้ครับมาจาก Premierลีกทั้งหมดนะครับตัวแรกครับผมสองทุ่มตรงครับไบรตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวที่สองครับรอบเดียวกันครับนอตติงแฮมฟอเรสต์กับเวสต์แฮมและตัวสุดท้ายสี่ทุ่มครึ่งอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้บิ๊กแมตช์เลยนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลครับสามคู่นี้ทายถูกหมดนะครับผมรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทสำหรับสมาชิก วี ไอ พี ครับและ สามพัน บาทสำหรับบุคคลทั่วไปคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้ครับผมเป็นบิ๊กแมตช์รอบสี่ทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลสามร้อย บาทสำหรับ วี ไอ พี และหนึ่งร้อย บาทสำหรับบุคคลทั่วไปครับใครอยากสมัคร วี ไอ พี ทักมาสอบถามหลังไมค์ทาง ไลน์แอดของผมได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันหน่อยนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกครับผมรอบสองทุ่มตรงนะครับ Brighton and Hove Albion ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะโดยผลงานใน Premierลีกของไบรตันผ่านมาสองเกมพวกเขามีหนึ่งคะแนนนะครับจากการเปิดบ้านเสมอฟูแล่มหนึ่งประตูต่อหนึ่งและบุกไปแพ้เอเวอร์ตันในเกมล่าสุดศูนย์ประตูต่อสองครับแต่แมตช์ล่าสุดจริงๆเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาครับเป็นศึกฟุตบอลคาร์ลิงคัพนะครับผมหรือว่าคาราบาวคัพนั่นเองซึ่งไบรตันเนี่ยบุกไปเอาชนะออกฟอร์ดได้นะฮะหกประตูต่อศูนย์ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ได้เล่นในรายการนี้ครับผมสองนัดแรกครับพวกเขามีอยู่สามคะแนนครับจากการบุกไปชนะวูฟแฮมตันสี่ประตูต่อศูนย์ในนัดเปิดสนามนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาพวกเขาแพ้คาบ้านให้กับท็อตแนมสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับดังนั้นวันนี้ถ้าพูดถึงระยะเวลาในการพักฟื้นของตัวนักเตะแมนซิตี้จะมีความสดมากกว่านั่นเองครับแต่ฤดูกาลก่อนต้องบอกก่อนว่าผลงานของพวกเขาในการเจอกับไบรตันเนี่ยค่อนข้างจะแย่เลยนะครับเพราะว่าชนะไม่ได้เลยครับเล่นในบ้านไบรตันเนี่ยไบรตันเฉือนแมนซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ยจบลงด้วยการเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะฮะแน่นอนแหละ head to head ถ้านับแบบลากยาวจริงๆแมนซิตี้ยังคงดูดีกว่าครับแต่ถ้าพูดถึงแค่เฉพาะฤดูกาลก่อนก็ไบรตันดูดีกว่านะฮะส่วนสภาพความพร้อมตัวเล่นวันนี้นะครับผมไบรตันเนี่ยของกุนซือฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์นะฮะจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะหลายรายครับโดยเฉพาะเกมรุกครับไม่ว่าจะเป็นซอลลี่มาร์ชฮูเลโอเอนเซโซนะครับผมหรือว่าทางด้านของอดัมเว็บสเตอร์แล้วก็ จอร์จิโน รุตเตอร์ด้วยนะครับส่วนตัวผู้เล่นรายอื่นยังพร้อมลงสนามกันหมดครับโดยเฉพาะมหาเทพเวลเบกนะครับผมแต่ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะคารุมิโตมะนะครับผมรวมไปถึงทางด้านของยาคูบ้ามินเตนะฮะผมแล้วก็เกมรับอยู่โคครับฟานเฮกเก้แล้วก็ลุยส์ดังนะครับ ส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับผมตัวเจ็บเนี่ยเป็นตัวเดิมๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคาวินฟิลิปซาวินโยมาโตโควาซิชนะครับผมรวมถึงจอสโกกวาร์ดิออลแต่ข่าวดีก็คือโรดรีครับที่เจ็บอย่างหนักเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับวันนี้กลับมาลงสนามได้แล้วนะครับรวมถึงแผงเกมกลางครับอย่างเบอร์นาโดซิวาแล้วก็ฟิลโฟเดนแล้วก็ตัวจี๊ดอย่างเจเรมี่โดกูและตัวใหม่อย่างทางด้านของเทียนี่เรยินเดอร์นะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันนะครับซึ่งก็อย่างที่ทราบกันแหละนะว่าคุณภาพของตัวผู้เล่นนะครับศักยภาพของทีมเนี่ยแมนซิตี้ก็เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไบรตันพอได้เล่นในบ้านปุ๊บเนี่ยก็พูดตรงๆว่าความน่ากลัวเนี่ยคูณสองเลยนะฮะแต่ส่วนตัวผมกลับมองว่าไอ้การที่ไบรตันเนี่ยจะมาเปิดเกมรุกสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้มันจะทำให้เกมรับของพวกเขาซึ่งปกติก็เปราะบางอยู่แล้วเนี่ยมันมีช่องเข้าทำได้มากขึ้นนะครับถ้าเกมเปิดหน้าแรกขึ้นมาหมัดต่อหมัดเนี่ยหมัดหนักด้วยกันทั้งคู่นะฮะผมเพียงแต่แมนซิตี้หมัดหนักกว่าเท่านั้นเองก็คงต้องมีแบบเลือดสาดกันทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสกอร์สูงถือว่ามีโอกาสเลยนะครับขณะที่ถ้ามีผู้ชนะสักทีมหนึ่งเนี่ยก็ยังมองว่าแมนซิตี้ครับผมที่หมัดหนักมากกว่าเนี่ยยังมีโอกาสมากกว่าอยู่ดีนะครับอีกทั้งการที่พวกเขาได้โรดรี้กลับมาร่วมทีมแล้วเนี่ยผมว่ามันทำให้กองกลางของแมนซิตี้เนี่ยดูแล้วมันมีสมดุลมากขึ้นนะฮะเลยคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะมีดีพอที่จะเจาะเข้าทำประตูของไบรตันได้นะครับคู่นี้ก็ฝากไว้สองปีแล้วกันนะเพราะว่าเรทเปิดมาครึ่งลูกผมว่าถือว่าไม่แพงนะครับผมแมนซิตี้น่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะได้นะผมเชื่อว่าเกมยากๆแบบเนี้ยเป๊ปมักจะเอาตัวรอดได้นะครับคู่นี้อยู่ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนราคาครึ่งลูกนะครับพุ่งด้วยสกอร์สูงสามลูกถ้วนครับ ถัดมาคู่ที่สองซึ่งเตะพร้อมกันเวลาสองทุ่มตรงนะครับเป็น Nottingham Forest ครับวันนี้จะเปิด City Ground ต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อน West Ham United นะครับซึ่งในสองนัดแรกครับของ Forest เนี่ยมีสี่คะแนนนะครับจากการเปิดบ้านเอาชนะ Brentford ไปสามประตูต่อหนึ่งและเกมล่าสุดครับผมบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซเนี่ยยันเสมอกลับมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับผมตามทรงเลยขณะที่เวสต์แฮมนี่น่ากังวลเหมือนกันครับเพราะสองเกมแรกเปิดสนามมาพวกเขาแพ้รวดเลยนะครับผมแพ้ยับเลยฮะเกมแรกเนี่ยบุกไปแพ้ซันเดอร์แลนด์ครับศูนย์ประตูต่อสามเกมที่สองลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในบ้านแพ้เชลซีหนึ่งต่อห้าครับแม้กระทั่งล่าสุดครับในคาราบาวครับเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปแพ้วูฟแฮมตันมาฮะสองประตูต่อสามครับโอ้โหแกไม่เอาเลยนะฮะทั้งบอลถ้วยทั้งบอลลีกนะครับฤดูกาลก่อนเจอกันฟอเรสต์ก็ทำได้ดีกว่าครับตบทั้งเหย้าตบทั้งเยือนนะฮะเออชนะแบบขาดเลยครับผมเกมเหย้าที่ซิตี้กราวด์เนี่ยฟอเรสต์ชนะ สามศูนย์ นะครับส่วนเกมที่อัปตันพาร์คอ่ะขออภัยลอนดอนสเตเดียมนะเป็น Nottingham Forest บุกไปชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็อย่างที่ทราบแหละฤดูกาลก่อนเนี่ย Forest ฟอร์มดีจริงๆนะครับขณะที่สภาพความพร้อมวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่น Nottingham Forest ของนูโน เอสเปริโต ซานโตต้องบอกว่าโอ้โหทีมนี้สมบูรณ์มากๆนะครับขาดเป็นแค่ทางด้านของนิโคลัสโดมิงเกสเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นเองครับนอกนั้นลงสนามกันได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมรับอย่างมิเลนโกวิชนะครับผมหรือว่ามูริโลนะฮะ ตรงกลางครับผมอย่างคัลลัมฮัสซันโอดอยมอร์แกนกิฟไวแล้วก็เอนดอยนะครับผมกองหน้าอย่างคริสบูธที่แบบฟอร์มฮอตมากๆแม้กระทั่งนัดเปิดฤดูกาลยังยิงสองลูกเลยครับโอ้ต่อเนื่องแต่ฤดูกาลที่แล้ววันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันนะครับก็บอกเลยนะเหนื่อยอะเวสต์แฮมทีมเยือนครับวันนี้เนี่ยจะได้แกรมพอตเตอร์เนี่ยลงคุมทีมนะครับผมซึ่งแพ้ไปสองนัดติดต่อกันแล้วนะในลีกนะฮะวันนี้จะไม่มีทางด้านของซีเซนซิโอซัมเมอร์วิลนะครับผมรวมถึงลุยส์กิเม่นะฮะที่ยังคงบาดเจ็บอยู่แต่โดยรวมก็ถือว่าสมบูรณ์นั่นแหละนะฮะลูคัสบาเกต้าจารอดโบเวนคาลัมวิลสันเจมส์วอร์ดพราวโทมัสชูเชกอารอนบาบิสก้าอะไรพวกเนี้ยลงสนามได้ทั้งหมดรวมถึงกองหลังที่เพิ่งซื้อมาใหม่อย่างแม็กซ์คิวแมนแล้วก็นายเยฟเอลเกิร์นะครับยืนคู่กันนะเป็นเซนเตอร์ทีมชาติโมร็อกโกนะครับผมคือเอาจริงๆหน้าตาทีมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หนีกว่ากันเลยครับแต่ผลงานนี่ต้องบอกว่าโอ้โหหนีกว่ากันเยอะจังแล้วผมดูแล้วเนี่ยเวสต์แฮมนะครับผมภายใต้การคุมทีมของแกรมพอตเตอร์เองเนี่ยยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะเอาตรงๆเลยต้นฤดูกาลครับนักเตะเล่นกันสเปะสปะครับเหมือนกับแบบคุยกันมาคนละแผนครับต่างจากทางฟอเรสต์ครับที่เก็บตัวหลักไว้ได้เกือบทั้งหมดนะครับจากฤดูกาลที่แล้วแถมยังมีกุนซือเดิมอย่างนูโนเอสปริโตซันโตในสานต่ออย่างต่อเนื่องครับซึ่งฟอร์มดีทรงดีครับไอ้สองนัดที่เก็บสี่คะแนนได้นี่คือแบบโอ้ทรงมาแบบดีมากๆนะฟอเรสเนี่ยผมพูดเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะว่าฟอเรสเนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมทีมอย่างดีมากๆนะครับเนื่องจากฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาได้ไปจอยในศึกยูโรป้าลีกด้วยไปลุยฟุตบอลยุโรปครั้งแรกในรอบกว่าแบบโอ้โหหลายสิบปีมากๆครับผมว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ฟอเรสเนี่ยน่าจะเป็นทีมทำเงินทีมหนึ่งเลยนะจากการที่แบบพวกเขาเนี่ยเตรียมทีมเป็นอย่างดีครับผมเพียงแต่ว่าช่วงกลางฤดูกาลเนี่ยอาจจะอาจจะมีแผ่วเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันแต่ต้นฤดูกาลแบบนี้ผมว่าฟอเรสยังดีแถมเล่นในซิตี้กราวด์ด้วยครับใครมาเยือนก็ยากเสมอเวสต์แฮมฟอร์มแบบนี้ผมว่าสู้ไม่ได้นะครับยังไงก็แพ้แน่นอนอยู่ที่ว่าจะกี่ลูกเท่านั้นเองซึ่งอัตราต่อรองเปิดมาครึ่งควบลูกผมมองว่าน่าลงทุนนะคู่นี้ผมว่ายังไงก็ชนะใสๆนะครับอยู่ต่อเจ้าถิ่นฟอเรสต์ไปเลยครับราคานี้เลยครึ่งควบลูกนะครับผมว่าพวกเขาชนะได้แน่นอนฮะคู่ที่สามนี่ถือว่าคู่หลักของเราในค่ำคืนนี้เลยนะครับสี่ทุ่มครึ่งครับเราไปกันที่แอนฟิลด์นะครับผมวันนี้หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดรังเหย้าครับต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยก็มีฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ในช่วงสองแมตช์แรกที่เปิดฤดูกาลนะครับผมโดยทางฝั่งของทีมเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธสี่ประตูต่อสองในเกมแรกตามด้วยบุกไปเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลถึงเซนต์เจมส์พาร์คเลยนะครับสามประตูต่อสอง สองนัดนี่ก็ยิงเยอะแต่เสียประตูเยอะเหมือนกันนะครับขณะที่อาร์เซนอลครับพวกเขาเปิดสนามด้วยการบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปยับยุยี่ฮะห้าประตูต่อศูนย์ครับโอ้อาร์เซนอลนี่ฟอร์มดีนะเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับแต่เกมสองเกมก็ต้องมองว่าลิเวอร์พูลนี่มีเกมที่ ยากกว่านิดนึงนะ ฤดูกาลก่อนเจอกันนี่กินกันไม่ลงนะครับผมเสมอกันไปทั้งเหย้าทั้งเยือนนะสกอร์เดียวกันด้วยสองประตูต่อสองนะครับถ้าย้อนกลับไปไกลกว่านั้นสองฤดูกาลก่อนนี่บ้านใครบ้านมันนะฮะส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับน่าสนใจมากๆเลยโดยทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับผมวันนี้อาร์เนสลอตจะหมดสิทธิ์ใช้งานเจเรมี่ฟริมปงแล้วก็ทางด้านของสเตฟานบาเซติชแน่นอนนะครับขณะที่อเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ยังต้องรอเช็คฟิตครับผมส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนครับมิเกลอาร์เตต้าวันนี้ต้องรอเช็คฟิตสองนักเตะอย่างทางด้านของคริสเตียนนอร์การ์ดแล้วก็ทางด้านของมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับขณะที่กาเบรียลเคซุสเนี่ยหมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเจ็บนะครับไปดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยน่าสนใจมากครับวันนี้ลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นครับจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะผู้รักษาประตูจะเป็นอลิซงเบเกอร์ครับเซนาเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้กับเวอร์กิลฟันไดนะฮะแบ็คขวาเป็นโจโกเมสแบ็คซ้ายเป็นมิลอสเกอร์เกชครับการรับคู่เป็นทางด้านของไรอันกราเวนแบชกับโดมินิกโซบอสไลเกมรุกสามตัวครับเป็นโมซาร่าฟอเรนเวสแล้วก็โคดี้กักโปหน้าเป้าเป็นฮูโกเอกิติเก้ก็ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยลงตัวสุดๆนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลครับวันนี้ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายานะครับเซนฮาเป็นวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากาเยสแบ็คขวายูเลนทิมเบอร์แบ็คซ้ายทางด้านของคาราฟิโอรีครับกลางสามตัวเป็นมาตินโอเดการ์ดนะครับผมมาตินซูเบเมนดี้แล้วก็ดิแคนไรส์เกมรุกสามประสานครับนำโดยนักเตะที่ตอนนี้ฟอร์มดีจัดๆครับอย่างวิกเตอร์โกเกเรสเอเบริชีเอเซ่แล้วก็โนนี่มาดูเอเก้นะครับผมคือเกมรุกอาร์เซนอลนี่เปลี่ยนโฉมไปเลยนะจากฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพอเปลี่ยนปุ๊บนี่โอ้โหยิงยับยิงกระจายครับวันนี้ความน่าสนใจครับอยู่ที่ว่า ใครจะฉวยโอกาสทำประตูได้ก่อนเพราะว่ามันจะทำให้รูปเกมหน้าตาของเกมเนี่ยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับซึ่งพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมต้องการจะสื่อบอกกับเพื่อนๆทุกคนครับว่าวันนี้เกมรุกดีด้วยกันทั้งคู่ครับโอกาสที่จะทำประตูกันได้ทั้งสองทีมเนี่ยถือว่ามีสูงมากมายมหาศาลจริงๆซึ่งราคาเปิดมาครับสูงต่ำเนี่ยเปิดมาอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับผมวางไว้ก่อนเลยว่ายังไงวันนี้มีประตูทั้งสองฝ่ายนะครับสองลูกครึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่สกอร์สูงเป็นหลักไว้ก่อนนะครับคราวนี้ชอบซ้ายหรือขวาผมเชื่อว่าเสียงแตกกันทั้งประเทศนะครับผมเรทเปิดมาเนี่ยลิเวอร์พูลต่อปอปอแบบน้ำเต็มนะฮะซึ่งถ้าเกิดถามใจผมผมเป็นสาวกเดอะค็อปไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับและผมก็มองว่าแอนฟิลด์เองเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะที่ลิเวอร์พูลเจอใครเนี่ยมักจะมีพลังแฝงอยู่เสมออาร์เซนอลคงสู้ได้ดีแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะดีกว่าอยู่ดีครับโดยเฉพาะในเกมรับเนี่ยลิเวอร์พูลค่อนข้างจะดูแล้วเนี่ยส่งประสิทธิภาพมากกว่าอาร์เซนอลในการช่วยเติมเกมรุกให้กับกองหน้านะครับวันนี้อาร์เซนอลจะแพ้ครับแต่แพ้แบบมีสกอร์ทั้งสองฝ่ายนะครับ สองหนึ่ง สามสอง อะไรประมาณนี้ย้ำนะครับคู่นี้บินหลักคือสกอร์สูงสองลูกครึ่งครับส่วนเชียร์สนุกสนุก อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลราคาปอปอแล้วกันนะครับ ถัดมาครับเราเปลี่ยนบรรยากาศไปดูศึกบุนเดสลีก้าเยอรมันกันบ้างนะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมวันนี้นะฮะดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของยูนิโอนเบอร์ลินนะครับซึ่งถ้าพูดถึงแมตช์แรกครับผมดอร์ทมุนด์เนี่ยทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับซางเปาลีนะฮะสามประตูต่อสามนะครับมีแค่หนึ่งแต้มส่วนยูนิโอนเบอร์ลินครับเปิดฤดูกาลนี้ได้ดีกว่าที่คิดนะครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะม้าขาวสตุตการ์ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้นี่ฤดูกาลก่อนเกือบจะตกชั้นนะฮะผมเดี๋ยวดูว่าฤดูกาลนี้นี่จะดีขึ้นหรือเปล่าแต่จะว่าไปแล้วนี่ปีก่อนนี่เจอกับดอร์ทมุนด์นี่ก็ไปกลับเหมือนกันนะครับผมคือบ้านใครบ้านมันนะครับบ้านยูโนเบอร์ลินเนี่ยทางด้านของยูโนเบอร์ลินเอาชนะไป สองหนึ่ง ครับส่วนที่บ้านดอร์ทมุนด์ครับที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คแห่งนี้เป็นเสือเหลืองที่ถล่มเอาชนะไปได้ถึงหกประตูต่อศูนย์เลยนะครับผม สถิติเจอกันไม่ต้องสืบครับดอร์ทมุนด์ดีกว่าเยอะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะได้ถึงสี่ครั้งครับยูโนเบอร์ลินชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองขณะที่สภาพความพร้อมวันนี้ครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นดอร์ทมุนด์นะครับนิโก้โควัชนะครับจะไม่สามารถใช้งานตัวนักเตะหลักๆอย่างนิคลาสชูเล่แล้วก็นิโก้ชลอตเตอร์เบกได้นะครับผมที่ยังบาดเจ็บอยู่ขณะที่ในรายของฟิลิปโปมาเน่เนี่ยก็ติดโทษแบนด้วยนะครับเอมเรชานก็ยังเจ็บอยู่รวมถึงยูเลนดูรันวิลด้วยก็ถือว่าหลายรายอยู่เหมือนกันครับแต่ตัวที่เป็นตัวหลักๆก็ยังสามารถลงได้เพียบเช่นกันผู้รักษาประตูอย่างเกกอร์โกเบลนะครับผมรวมถึงตรงกลางครับอย่างพวกมาเซลซาบิเซอร์กับปาสกาลกรอสนะครับนะฮะแล้วก็ทางด้านของบิลลิงแฮมนะฮะไม่ใช่จูบนะฮะแต่เป็นโจบนะฮะโจบบิลลิงแฮมครับคู่หน้าอย่างเซดูกุรัสซี่กับคาริมไอเดเยมี่วันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมสเตเฟนบัมการ์ดนะครับวันนี้ก็จะมีตัวรอเช็คฟิตมากมายเลยแต่หลักๆครับตัวที่ลงไม่ได้แล้วเป็นตัวหลักก็จะเป็นทางด้านของลีวันเบอร์กูนะครับผมกองหน้าทีมชาติตุรกีนั่นเองนะครับส่วนที่เหลือก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับหมายเลขสิบอย่างอิลยัสอันซาครับผมยิงสองประตูเมื่อแมตช์แรกนะครับวันนี้จะลงสนามเป็นตัวจริงยืนคู่หน้ากับทางด้านของอันเดรสอีลิตนะครับโดยมีทางด้านของราดีเคดิราเป็นกองกลางตัวนำทัพนะฮะก็ยูเนียนเบอร์ลินเองจริงๆเนี่ยคุณภาพทีมไม่ได้แย่อะไรสักเท่าไหร่นะครับผมเพียงแต่ว่าต้องดูว่าฟอร์มฤดูกาลนั้นเป็นยังไงแต่ฤดูกาลนี้ดูทรงเหมือนจะมาดีนะครับถึงกระนั้นเองการบุกไปเยือนเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ถือว่าโอ้เป็นการหนักเลยล่ะงานปวดหัวเลยนะครับผมเพราะว่าด้วยคุณภาพทีมเองพวกเขาก็ยังถือว่าต้องบอกว่าเป็นรองทางด้านของดอร์ทมุนด์อยู่ประมาณนึงเลยนะครับอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยเสือเหลืองเนี่ยจะใช้โอกาสเปลืองมากน้อยแค่ไหนกองหลังจะแพ็กเกมได้ดีแค่ไหนเพราะธรรมชาติของดอร์ทมุนด์ครับหลายๆท่านก็น่าจะทราบดีนะว่าดอร์ทมุนด์เองเป็นทีมที่กองหลังค่อนข้างจะเปราะบางอยู่เหมือนกันแล้วเกมรุกของยูโนเบอร์ลินเนี่ยมาฤดูกาลนี้แหมดีกว่าที่คิดนะครับผมเลยแอบคิดอยู่ว่าวันนี้โอกาสออกสกอร์สูงถือว่ามีไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะเปิดมาสูงต่ำสามลูกนี่ผมขอพุ่งไปที่สกอร์สูงสามลูกก่อนเลยเป็นบินหลักนะครับส่วนถ้าถามผมชอบตัวไหนมากกว่าลึกๆก็ยังแอบชอบดอร์ทมุนด์เจ้าถิ่นมากกว่าอยู่ดีนะเพราะว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาค่อนข้างจะทรงประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็เอาเป็นว่าเน้นสกอร์สูงสามลูกแล้วก็เชียร์ดอร์ทมุนด์เจ้าถิ่นนะคะลูกควบลูกครึ่งไปละกันนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับผมกลับมาที่ศึก Premier League อังกฤษอีกคู่หนึ่งนะครับเวลาตีหนึ่งตรงครับเราไปที่วิลล่าปาร์คครับถือว่าคู่ใหญ่เหมือนกันฮะแอสตันวิลล่าครับวันนี้จะเปิดรังเหย้าครับต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับโดยสองนัดแรกของแอสตันวิลล่ายังถือว่าฟอร์มไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่นะครับพวกเขาเปิดด้วยการเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลในวิลล่าปาร์คศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและเกมล่าสุดบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดก็แพ้กลับมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนฝั่งคริสตัลพาเลซครับสองนัดแรกพวกเขาเก็บได้สองคะแนนนะครับจากการเปิดบ้านเสมอฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง และบุกไปเยือนเชลซีนะฮะเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในนัดเปิดสนามนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยพาเลซยังมีภารกิจครับในศึกฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกด้วยนะครับผมซึ่งก็ผ่านทางด้านของเฟเดริกสตับไปได้ละเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับนั่นหมายความว่าในเรื่องของสภาพความฟิตนักเตะเนี่ยแอสตันวิลล่าจะสดมากกว่าคริสตัลพาเลซอยู่ถึงประมาณ สี่ห้า วันเลยทีเดียวนะครับผม การเจอกันฤดูกาลก่อนครับเป็นคริสตัลพาเลซนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเหย้าเยือนครับผมก็เป็นคริสตัลพาเลซที่เอาชนะนะครับในเกมเหย้าฮะสี่ประตูต่อหนึ่งส่วนเกมเยือนที่วิลล่าปาร์คแห่งนี้ล่าสุดครับคริสตัลพาเลซบุกมาเสมอได้นะฮะสองประตูต่อสองแต่เกมล่าสุดที่เจอกันอีกหนึ่งเกมครับคือ เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศนะครับเตะที่เวมบลีย์ครับเป็นพาเลซที่เอาชนะวิลล่าไปได้สามประตูต่อศูนย์แล้วก็คว้าแชมป์ไปได้เมื่อฤดูกาลก่อนที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่งก็ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยเอาชนะลิเวอร์พูลในฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ช่วงต้นฤดูกาลด้วยนั่นเองครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งสองทีมครับทั้งฝั่งเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่านะครับของอูไนเอเมรี่ครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานสามนักเตะอย่างรอสบาร์คลีย์บูบาก้ากาบาร่าแล้วก็อันเดรสกาเซียได้นะครับที่บาดเจ็บนะครับส่วนผู้เล่นรายอื่นครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมรับอย่างเอสรีกองซ่าไทโรนมิงผู้รักษาประตูอย่างเอมิลิโนมาติเนสครับผมรวมถึงเกมรุกอย่างโอลิวัตกินนะฮะและดอนเยนมาเล่นนะครับพร้อมลงสนามกันทั้งหมดครับขณะที่ทางฝั่งของคริสตัลพาเลซครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับวันนี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานออสเน่เอดูอาร์นะฮะที่ยังคงบาดเจ็บอยู่ครับชิคดูกูเร่นะครับผมชารีดีอัดนะครับรวมถึงทางด้านของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียด้วยก็ยังคงเจ็บอยู่เช่นกันแต่ส่วนตัวมองว่าเกมรุกเนี่ยไม่ได้ลดทอนประสิทธิภาพลงไปเลยครับเพราะว่ามีทั้งอิสมาอิลาซาแล้วก็ทางด้านของ ชองฟิลิปเป้มาเตต้าลงสนามได้เหมือนเดิมขณะที่แดนกลางอยู่กันครบครับทั้งไทริกมิเชลวิลฮิลแล้วก็ดานิเอลมุนยอสด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นเกมหนึ่งแล้วกันที่ผมมองว่าสูสีเลยทีเดียวนะเพียงแต่วิลล่าปาร์คเนี่ยมันมันขลังนะครับผมถ้าในฤดูกาลก่อนใครจำกันได้ครับแอสตันวิลล่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านเนี่ยดีแบบดีมากๆเลยนะครับแต่ฤดูกาลนี้ต้องยอมรับเลยว่าผมมองว่าช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยทางด้านของแอสตันวิลล่ายังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ต่างจากทางฝั่งของพาเลซครับที่มีการเสริมทัพมาแค่ตัวสองตัวแต่โอ้มาแล้วมันลงล็อกจริงๆครับการได้อิสมาอิลาซามาผมบอกตรงๆนะเกมรุกพาเลซเนี่ยจี๊ดจ๊าดขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะมากๆครับดูจากช่วงที่เตะต้นฤดูกาลสองนัดที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะเสมอทั้งหมดครับแต่มันเป็นเกมยากแทบจะทั้งสิ้นนะครับวันนี้ครับบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าเนี่ยผมว่าพาเลซมีดีพอที่จะยันเสมอเก็บหนึ่งแต้มกลับไปได้นะครับคือดูแล้วเนี่ยวิลล่าเนี่ยบุกมากกว่าแน่ๆแหละแต่พาเลซเองเกมรุกถือว่าถือว่าน่ากลัวผมว่าขู่วิลล่าได้แน่นอนนะฮะวันนี้เชื่อเหลือเกินครับว่า ทางด้านของคริสตัลพาเลซเนี่ยน่าจะบุกมาแบ่งแต้มไปได้อัตราต่อรองครับเปิดมาเนี่ยทางด้านของแอสตันวิลล่าต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับคู่นี้วัดใจเลยผมว่าหลายๆคนก็คงเสียงแตกไปทางฝั่งเจ้าถิ่นแต่ผมชอบทีมเยือนนะผมว่าพาเลซวันนี้จะเอาอยู่นะครับคู่นี้ขอเลือกบินเดียวเลยครับอยู่รองคริสตัลพาเลซทีมเยือนราคาครึ่งลูกนะครับเชื่อว่าจะเสมอได้ครับ ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับห้าคู่ในค่ำคืนนี้ฝากไว้ทั้งหมดแปดบินด้วยกันนะครับตัวแรกครับผมให้อยู่ต่อแมนซิตี้ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ผู้เล่นสกอร์สูงสามลูกถ้วนนะครับตัวที่สองครับอยู่ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในราคาครึ่งลูกยังไว้ใจเจ้าบ้านอยู่นะครับตัวที่สามครับกลั้นใจอยู่ต่อลิเวอร์พูลราคาปอปอแต่ขอเน้นหนักๆไปที่สกอร์สูงสองลูกครึ่งนะครับตัวที่สี่ครับอยู่ต่อดอร์ทมุนด์เจ้าถิ่นราคาลูกควบลูกครึ่งเบาๆครับแต่เน้นสูงสามลูกถ้วนและตัวที่ห้าครับกลั้นใจเลยฮะอยู่รองคริสตัลพาเลซราคาครึ่งลูกนะครับยอมรับเลยวันนี้เนี่ยทั้งห้าคู่นะบอกตรงๆว่าก็แอบเหนื่อยกันเกือบทุกคู่นะครับผมแต่มันจะมีอยู่ตัวนึงที่ผมชอบมากๆนะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากทราบก็ทักมาหลังไมค์ที่ ไลน์ แอดละกันรวมถึงกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับผมย้ำอีกทีว่าสามคู่วันนี้ Premier League ล้วนๆนะครับไบรตันแมนซีนอตติงแฮมฟอเรสต์เวสต์แฮมสองคู่นี้สองทุ่มนะครับปิดท้ายได้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลรอบสี่ทุ่มครึ่งนะครับคู่หลักของเราวันนี้คือลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะผมจะพยายามทำให้จบเร็วๆหน่อยนะเพราะพรุ่งนี้เพื่อนๆทำงานกันนะครับจะได้ลุ้นกันแบบเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งจะได้นอนหลับพักผ่อนกันได้นะครับผมอยากสมัคร วี ไอ พี ครับทักมาหลังไมค์ทาง ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดได้เลยนะครับผมรับรองว่าคุ้มเห็นๆครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานเซียบูมบอลเต็งกันสักหน่อยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ